คู่รักนักกีฬาดาวรุ่ง โมเมธนัชชาสุขสด กับฟลุ๊คกฤตภาสก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะทำให้แฟนคลับใน อินสตาแกรมฟินกันทั่วหน้าสำหรับคู่รักนักกีฬาดาวรุ่งไทย อย่างโมเมธนัชชาสุขสด นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย กับฟลุ๊คกฤตภาสวิชัยดิษฐนักฟุตบอลดาวรุ่งพุ่งแรงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันถูกยืมตัวไปอยู่กับคัสตอมยูไนเต็ดในไทยลีกสองโดยล่าสุดเมื่อช่วงดึกของวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ลูกยางสาวหน้าคมวัย ยี่สิบสอง ปี ได้ลงคลิปสุดหวานผ่านอินสตาแกรมธนัชชา .โมเม ด้วยการพาแข้งหนุ่มคนสนิทไปฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จัดเต็มทั้งกินและช้อปปิ้ง พร้อมแคปชั่นประกอบว่าสุขสันต์วันเกิดนะ เรียกการกดหัวใจและคอมเมนต์จากเพื่อนร่วมวงการกีฬากับแฟนคลับอย่างเนืองแน่นสำหรับโมเมธนัชชา จอมตบดีกรีทีมชาติไทย เล่นในตำแหน่งบีหลัง พึ่งพาโอกายาม่าสีกันรอดตกชั้นจากการเอาชนะกุมมะแบงก์กินวิง ในรอบเพลย์ออฟสองนั้นรวดได้สิทธิ์เล่นต่อวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งญี่ปุ่น ก่อนจะแยกทางกันเนื่องจากหมดสัญญา และในฤดูกาลหน้าโมเมก็ถูกคว้าตัวจากลีกในประเทศเกาหลีใต้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ด้านฟลุ๊คกฤตภาสคือเพื่อนซี้ร่วมรุ่นอย่างแบงค์สุพนัทเหมือนตา กองหน้าวันเดอร์คิดทีมชาติไทยและยังเป็นน้องชายสุดเลิฟของเฟียสพนิชชาวิชัยดิษฐนางแบบและอดีตพริตตี้ระดับแถวหน้าของเมืองไทยด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sanook.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด็ดในครั้งต่อไปค่ะ